สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Garena Free Fire นะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับเกม Free Fire กันอีกแล้วเช่นเดิมเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปชมคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการรับปีกตัวนี้นะครับปีกตัวนี้ฟรีๆเลยนะครับย้ำนะครับว่าฟรีนะครับก็กติกาง่ายๆนะครับใครอยากได้นะครับปีกตัวนี้ฟรีๆอ่าปีกเขาเรียกว่าปีกอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมไปดูก่อน ปีกไอ้สีเขียวอ่ะทุกคนไอ้สีขาวไม่สีเขียวดิเออมันจะเป็นสีขาวอ่ะไม่รู้ผมซื้อแล้วนะมันหายไปไหนไม่รู้ นั่นแหละใครอยากได้ปีกตัวนี้นะครับก็ สามารถที่จะนะครับ ทำตามกติกาให้ได้ตามนี้นะครับแต่ก่อนที่จะไปสอนวิธีการรับปีกตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปแจกเพชรกันก่อนดีกว่าอ่ะเดี๋ยวผมจะหาผมแจกไม่จริงนะครับก็นี่นะครับลิงก์คลิปนี้นะครับผมก็แจกจริงนะกดคัดลอกลิงก์มานะครับแล้วก็ไปที่สุ่มคอมเมนต์ YouTube นะครับที่ใส่ไปเลยนะครับ นี่คอมเมนต์นะครับผมเก้าสิบคอมเมนต์กดเลือกมาหนึ่งอันนะครับ ก็จะได้เป็นเอ่อ ยู ไอ ดี อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวลองเติมดูแล้วกันนะครับของน้องอะตอมนะครับเดี๋ยวลองเติมดูนะครับ นี่คือผมเติมสดๆเลยนะ ยู ไอ ดี ผิดนะจ๊ะ งั้นขอคนใหม่แล้วกัน โอเคคนนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่า <laughs> ยู ดี น้องคนนั้นผิดนะครับโอเคได้เข้ามาแล้วนะครับนี่คือสุ่มคอมเมนต์นะครับสดๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปที่เว็บ Perfect Shop นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างใครอยากสุ่มก็มาสุ่มกันได้นะครับเมื่อกี้สุ่มเพชรผมสุ่มลง TikTok ไปแล้วแหละนะครับ ก็สุ่มลง TikTok ไปแล้วนะครับก็สุ่มได้เพชรมานะครับเดี๋ยวเรามา อืม ดูของรางวัลที่เราได้รับนะครับก็จะเป็นบัตร Garena ห้าสิบนะครับสุ่มครั้งเดียวได้เลยแม่งโคตรโหดเลย นะครับบอกเลยว่าเว็บนี้นะครับได้จริงนะครับก็เดี๋ยวเราเติมดูเลยนะครับนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรนะครับเดี๋ยวเรา สุ่มเพชรกันเล่นๆดีกว่าเดี๋ยวมันจะได้หรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยว สุ่มให้ดูในคลิปด้วยนะครับวันนี้ อ่ะผมเติมให้แล้วนะครับสำหรับน้องคนนี้นะครับยินดีด้วยนะครับน้อง อ่าภาคภูมินะครับนี่เติมให้สดๆเลยนะครับใครอยากได้เพชรแบบนี้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้แจกนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปแจกเนี่ยเราสุ่มของรางวัลก่อนดีกว่า มา ขอสักหนึ่งรางวัลได้ไหม อื้อหือเกือบได้เกือบได้ทุกคนเกือบได้ มา เฮ้ย เชี่ยไอ้เชี่ยออกจริง โอ้บัตร Garena พันห้าเลยทุกคน เดี๋ยวผมเก็บบัตรนี้ไว้แจกดีกว่านะครับก็โอเคนะครับก็ได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะยังไม่เปิดของรางวัลให้ดูนะเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวเอาไปเติมนะครับโอเคก็ผมก็ใช้วิธีปั๊มเพชรแบบนี้แหละก็เลยได้มา หนึ่งแสนหกหมื่น เพชรนะครับใครอยาก สุ่มหรือว่าอยากอะไรก็ตามกันมาได้นะครับก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม ก็วิธีการรับปีกตัวนี้นะครับก็ง่ายๆนะครับทำตามกติกาสามข้อนะครับกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์ นะครับแล้วก็ กดติดตามนะครับ ช่อง HANUMAN ช่องนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็กดเห็นกดเป็นกระดิ่งนะครับ กดทั้งหมดนะครับ ก็จะได้ปีกตัวนี้มาฟรีๆนะครับ ปีกสีขาวหรือปีกสีนี้ก็เดี๋ยวเอาเพชรไปสุ่มกันเอานะครับนะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาแจกเพชรนะครับ ก็ทำตามกติกาครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ ยู ไอ ดี แล้วก็เหตุผลที่อยากได้นะครับ เป็นปีกนี่ปีกสองสีนี่นะครับ หรือว่าจะได้ชุดกัจจิอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะแจกเพชรกันให้ไปเล่นกิจกรรมนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณมากที่ได้ ได้ได้เพชรฟรียะนะครับ เดี๋ยวเราก็จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ